โย่ ที่เด็ดเลขสวยกันนายภานุพงศ์มาเจอกันใน อี พี สองนะครับอย่าง ให้รอกันไม่นานเลยนะนะครับก็ เมื่อวานนี้รีบนะครับก็อัด อี พี หนึ่ง ไปก่อนนะครับสนับสนุนอย่างเป็นทางการเหมือนเดิมนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับน้ำตกนะครับอร่อยแซ่บก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเรือของภานุพงศ์นี่แหละนะสั่งกันมาได้ทักกันมาได้มีหลายรสนะครับรสเย็นตาโฟก็มีนะครับรสน้ำใสก็มี ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก็จะเป็นก๋วยจั๊บยวนนะนะครับก็ทักทายกันมาได้ใครอยากชิมอยากแซ่บก็ทักทายมาทางภานุพงศ์อ่ะทีนี้เรามาเข้าทีเด็ดเลขสวยของเรานะครับชอบก็จัดขัดก็สวนนี่คือคอนเซ็ปต์ของภานุพงศ์นะอย่าดราม่ากันเลยนะครับก็ให้กำลังใจกันบ้างนะครับ เลขภานุพงศ์เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่สำคัญอยู่ที่ว่าทุกคนรักภานุพงศ์ไหมทุกคนพร้อมที่จะติดตามกับภานุพงศ์ไหมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยโอเคนะทีนี้เรามาต่อกันในเลขในจากที่แล้วอ่ะที่แล้วจะเป็นสองตัวบนสองตัวล่างตอนนี้ก็จะเป็นสามตัวบน สามตัวบนนะครับสามตัวบนจากสถิตินะครับเจ็ดออกสิบห้าครั้ง ฟังนะเจ็ดออกสิบห้าครั้งแล้วเลขออกวันศุกร์ วันที่หนึ่งกรกฎาคมตรงกับวันศุกร์นะทุกคน นะครับเลขกำลังวันเขามีห้ามีสี่มีสามนะ ทีนี้ห้ากับหนึ่งออกสิบสี่ครั้ง อะไรที่มันใกล้เคียงกันคือห้านะเด่นห้า นะครับห้านี่ แรงมากนะครับก็จะมีหกห้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกนะครับหนึ่งศูนย์ห้า นะครับอันนี้คือเลขสามตัวที่ออกบ่อยที่สุดจากสถิตินะครับ นะครับทีนี้ตัดหน้าตัดหลังเล่นได้นะ เอาไปใส่กับ อี พี หนึ่งนะครับคลิปแรกที่ภานุพงศ์ลงให้นะครับใครไม่ทันก็ไปกดดู ย้อนหลังย้อนย้อนหลังกดดูได้ ทีนี้เลขส่วนตัวของภานุพงศ์เนี่ยคือภานุพงศ์จะซื้อตัวไหนก็คือนี่แหละนะครับหกห้าศูนย์กับศูนย์หนึ่งหกนะครับมีแปดสอง สองเจ็ด ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง กันเบิ้ลไว้ด้วยล่ะ น่ากลัวมากไม่ออกมานานแล้วสองสองกับสามสาม สองสองกับสามสามนะฮะเลขเบิ้ล ผมจะให้เลขล็อกด้วยนะครับเลขล็อกวันศุกร์เลขล็อกวันศุกร์น่ากลัวมากดูเลขบนนะครับบนจะมีสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เจ็ด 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 แปด แปดเลขล็อก ล่างก็จะเป็นสอง สอง สาม หก สี่ สี่ ห้า หก แปด หก เก้า หกต้องระวังให้ดี นะครับล็อกของวันศุกร์อันนี้ก็ล็อกของวันศุกร์เลยนะเลขล็อก สายวิ่งสายรูด ห้านะครับนะครับห้ากับเจ็ดแต่ว่าให้เน้นไปทางห้าดีกว่านะครับหรือใครจะเลือกวิ่งเลือกวิ่งบนวิ่งล่างก็ได้แบบนั้นก็ได้นะฮะ นะครับโอเคชอบก็จัดขัดก็ ชอบก็ <coughs> ขอโทษนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนนะงดดราม่าเหอะอย่าลืมกดหัวใจกด subscribe กดแชร์ให้ภานุพงศ์ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กดหัวใจด้วยนะอย่าลืมนะหัวใจไลค์ด้วยบ๊ายบาย